ค่อยๆเด้อ
ค่อยๆค่อยๆโดยเอาลำลาเด้อเด้อฉันเด้อ
โดยสบายดีเด้อ
โดยโดยโดย โดยเอาเนาะ
ขอยาง <laughs>
ขอบอกขอบใจเด้ออ้าย
โดย
โดยเอาเอาเอา
<laughs> ดีมุกดีใจน้ำ
โดย
เนาะ
แกน้ำนอนรับนอนรับฟันดีแล้วมาแรงยิ้มไปเปื่อยแล้วมัน
โดย
เอา
เอาเปิดคลิปบ่นะ
เอาคลิปบ่ซาน
เปิดคลิปแล้วเนาะ
บ่แม่นถ่ายรูปซื้อบ่
กดเองเอ้ยนะ
กดเองบ่
อ้าเปิดตอนได้นี่ <laughs> มีแต่ว่า
บ่ได้บ่หยังเนี่ยมันผิดมันหยังอยู่บ่
อืม
ยังนะท่านได้ว่าอย่างอยู่นี่
ยังไม่ได้ว่าหยังครับ
อ่ะ
ไป
ใครอยู่ดอกซั่นน่ะเนาะ
เนาะ
กล้องเจ้าคือหน้าใสแท้นี่
เด้อรถเหยียบตีนได้
เบรกไก่น้อย
อย่าอย่าอย่า โซ่โซ่โซ่
โอ้ยเหยียบแล้วนะเสือมาต้มกินนี่
มันบ่พอต้มแล้วบ่จ้ะมันแตกบ่ได้นะ
เนาะ
โดย
ลำพังตีนมันยุ่มกับพ่อแห้งแน่เนาะ
ได้ทางใหม่อีกเนาะโอ้ยดีใจน้ำ
โดย
บ่งอ
น้องต้าเด้
โดยอยู่มอง
เอ่อทางกับทางใหม่
ใครใครอยู่ฝั่งนั้นมันมันบ่ควันบ่ได้ฝั่ง
ดินกับดินไหม
อืม
ฝั่งนี้ควันแท้ๆพี่น้องเอ้ย
โดย เนาะเอาก่อนอื่น
อืม
สบายดีพ่อแม่พี่น้องกันตอนข่อยคำพี่น้องเนาะ
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดย
กินข้าว
ด
สบายดีเด้อพี่น้องีเนาะโดย
กับอิ่ม เนาะ อ่าหลังจากที่ที่ทางแล้ว
ยืนกันสี่คนมีแต่ข่อยกับอาจารย์นี่สองคนนี่หล่อนี่เนาะ
อ่าโธ่
อืม ข้อยก็บ่ได้ว่าหน้าไผใด
ผมว่าแท้ว่าบุญเนาะกะ อ่าสายยาตาน้อยผู้พี่น้องเอ้ย เอ้าบุญตาน้อย
หนวดเราก็เท่ใช่ไหมเนาะ
อืม
เออ
อ๋อ
เนาะงอกพร้อมเลยอืม
หนวดเนาะคักกะลีหนวดเจ้าน่ะ
อ่างอกพร้อมเลย
ว่าเป็นข่อยข่อยบ่ได้โกนนะอูเนี่ย
บ่ได้เลย
ถ้าเป็นข้อยข้อยบ่จงซ้ำหนวดแนวนี้นะ
โอ้ยนะ โดย
บ่ อ่าเวลาหอมลูกกันแหละเนาะ
ตกใจได้
อืม
ตกใจ
โดย
อืม
เจ็บ
โดย
เจ็บได้บ่คันเฮาปล่อยมันยาวแล้วมันก็สิบ่เจ็บมันบ่แข็งเลยเด้
เอาเนาะ อืมเอามันยังแข็งอยู่
เนาะ เนาะ
อืมมันยาวหั่นนะ เนาะ
แนวใด
เห็นไหม
เอ้ยว่าสิ ไปหาทั้งน้องหยังที่ว่าทำคลอดให้แม่ด้วยตนเองนะ
โอ
อืม้
น้องหยังก็น้องน้ำน้ำใสบ่
น้ำหวาน
บ่แม่นน้ำหวาน
น้องน้ำหวานเนาะ
โดย
แม่น
อืมเป็นที่ไหนเจ้าเข้าไปวานนี่
อ่าเมื่อกี้ข่อยก็เข้าอยู่
บ่
แม่น
เราอยู่อยู่บ่
เออ อยู่อยู่นอนสดน้ำร้อนเจาะกอกอยู่หั่นแหล้วพี่น้องเอ้ย
เราบ่ชดอ่ะ
เราแล้วเนาะ
แม่เลา
เมบ่ลูก
แม่ตัว
โดย
<laughs> โดยเนาะ
อืม
เอาพอดีกับมีพอเพิ่น ฝากเงินมาให้สองแสนกีบเนาะก็เลยสิเข้าไปให้เพิ่นเลยหลังจากซื้อที่ซื้อทางแล้ว
อืม โดย
อืม
อ่าเพิ่นเห็นในคลิป เจ้าบ่คือคลิป้
โอ
ไป
โดย
เนาะเพราะว่าน่าจะเป็นคลิปเจ้าแล้วบิวเจ้าแต่งตั้มเนาะ
บ่ เออ
แฟนพ่อดิ
ก็ได้อยู่
ข่อยเดินทางก่อนได้เว้าข่อยเว้าแท้ได้นี่น่ะบัดนี้
เมื่อเลยบ่
โดยว่าว่าข่อยว่าสิลงไปพุ่นพุ่นนำแน่
มันคือไก่แท้บ่ลงพุ่นแน่
ลงพุ่นซิมพุ่นแน่
อ๋อคำไปได้ลุง
ยังว่าคันมื้อฮอดพุ่นกันมันค่ำก็สิแวะมื้อบ้านเด้อ
มื้ออื่นก็เป็นหยังลงกัน
แต่มื้ออื่นก่อนเนาะ
อืม
เอาพี่น้องเนาะเป็นมื้ออื่น
มื้ออื่นนี่สินำทีมพ่อตาเจ้าได้ไปมื้ออื่นนี่
โดยโดยไปรับเราเนาะวะ
อ่า
โอ้พ่อตาเนาะ
เจ้าสิรับบ่
สุดยอดเลยเนาะ
บ่ได้เจ้าได้รับมันเนี่ยไปชอบของเจ้าไม่ใช่ข่อยรับเนาะ
<laughs> เออ
เออช่างเป็นแท้เออ
โดยเอาสิไปให้เพิ่นขึ้นโครงห้างหลังคาเนาะบ้านแม่น้องดิงๆมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย
โดย เจ้าเจ้า
ว่าสิ พาเพิ่นไปมื้อนี้มันแบบสิได้ซื้อที่ซื้อทางเนาะเพื่อแล้วพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเพิ่นน่ะสิพาเพิ่นลงไปอยู่พุ่นจัก สามสี่ คืนขนาดจะแล้วเนาะ
โดย
เฮ็ดโครงหลังคาบ่
อ่า แม่นขึ้นโค้งข้างบนเนาะอ่ามุงขึ้นแล้วก็มุง
พร้อมมุงพร้อมหยังเลยเนาะ
แม่น อ่าแล้วก็
สามมื้ออาจจะแล้ว
สามมื้อบ่
กลัวอยู่สามมื้อ
กลัวแล้วประมาณสี่ถึงห้าเนาะ
สี่มื้อ
อ๋อทีมงานบ่ตาจวดได้พี่น้อง
ยอมรับอยู่ว่าเพิ่นจวดเนาะ อ่าเต็มที่นี่น่าจะสี่มื้อ
ไปหลาย เป็นสี่มื้อว่าสี่มื้อ
สี่มื้อ เพื่อบ่เฮิงเนาะ เอาเอาเจ้าสิเดินทางก่อน
โดยเดินทางก่อน
ป้าจะค่อยเข้าไปเบิ่ง
สิเดินทางคือกันแล้วข่อยก็
โดย
ค่ำมืดตื่นตาเลย
อ้าว
เนาะว่าจะเนาะหมู่โดดเอา
บ่
อ่าพอแล้วมื้อแม่น
ลูกเอาเมียมานำเนาะ
อืมเจ้ามาไผสั่น
คิดฮอดคือกันข่อยก็ได้
งามเจ้าแหล้ว
เจ้าสิเมืองข่อยบ่
อยู่เมืองเจ้าแหล้ว
เออไปสั่นไปนำข่อย
บ่ย้านบ่ย้านเจ้าย้านผีหลอก
อืมข่อยย้านกันนี่
อืม
บ่ไปแล้วก็อยู่ท่านี้บ่ได้บ่แม่น
ข่อยก็
<laughs> เขาหันฮ้อนช้ำพี่น้องเนาะ
ฮ้อนบ่
ข้อยสองเทื่อแล้วเขาไปหาลาวน่ะ
บ่เจ้ายังไปให้เราแป้งบ่
อู้ยหายใจ เอาแป้งเอาหมากไม้หมากตอกมาให้น้องเพิ่นนั่นแหละเพิ่นืเป็นคนขยันขันแข็งได้น้องเพิ่นน่ะ
อ มโดย ทางเห็นทางเบาเซนเบาต้าก็เอามาเต็มรถกระบะนึง
แม่น
อืม จะมามอบข้าวของให้เรามื้อนี้
เลย
เนาะเอาว่าบุญกับบ่มีหยังพี่น้องมีแต่เงิน สองแสน กีบเนี่ยทั้งพ่อเพิ่น
อืมพอดีแล้ว
อ่าให้
ไว้ให้เราซื้อไก่
ไปมอบหาซื้อไก่อันผูกแขนนี่บ่
โดยโดย ผู้แขน
บ่ไก่เราต้มกินเด้
<laughs> เอาแม่นเนาะ
แม่น
<laughs> คลำบ่
แม่นเพราะว่าคนคลำไก่ปิ้งชวนนายเพิ่นสิปิ้งเนาะ
กะลำกินเด้
เออ
เรากินแต่กบแต่เขียดแล้วก็เนาะอีต้นแล้วแหน่เนาะ
บ่ต้ม โดยเอาพี่น้องเอ้ยลุงขอโตเดินทางก่อนเด้
โดย
โดย
อ
กันแล้ว
โดยปะ
เนาะพี่น้องเนาะสบายดีเด้
พี่น้องเอ้ย
เนาะเดี๋ยวอันน่ะ
อโดยโดยโดย
โอ้ยสบายดีพี่น้อง
เอาเงินนี่ไปให้ทั้งน้องน้ำใสก่อนพี่น้องเลย
แม่น
น้ำ
นันบาน
เออเออน้ำน้ำหวานเนาะอ่ะ
เมื่อไรบ่ลุงนะ
โดยไปถ้าพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปหาเพิ่นก่อนจักเล็กจักหน่อย ใช่พี่น้องเอ้ย อ่าผักเราคือแห้งเหี่ยวแท้เนาะ แดดพี่น้องเอ้ย ฮ่า โอ้ก๊อกเราก็จนว่าห้างมาเพยังใช้ได้อยู่บ่นี่ อ่าตัว
นั่นแหละบ่ค่อยแห้ง
บ่แห้งบ่ ผู้ฟืนเรากะไปหาฟืนนี่ ฮ่าตัวเลี้ยงไว้คักดีอันนี้ เนาะ อืมโอ้ มืดแท้คือบ่มีไฟเปิดบ่ หึ
ยังบ่ทันได้เปิดมีก็บ่ค่อย้นะนะหมอน้อย
โอ โดยโดย ฮ้อนซ้ำเนาะ
โดย
ป้าคืออบอ้าวแท้นี่ ผู้น้องหลาเพิ่นเอาสบายดีเด้อทั้งสามแม่ลูกเนาะ
โดยสบายดี
ป้าโตคือบ่ใส่เสื้อให้เพิ่นแน่นี่ ฮะ
มันฮ้อนแต่ดีเพิ่นก็ยังว่า
อ
แฮม
ื
พัน
มพัดลมก็บ่มีบ่
ๆโดย
อ๋อไฟบ่ได้มีบ่ไฟ
มีก็มีไผ ว่าสุสละอันน่ะเสีย
โซลาร์เซลล์
โดย
โอ
สุดาเช้ลกับหมอหมอน้อยหมอ
มัน มันมันก็เปิดไฟอันพัดลมบ่ได้แล้วเนาะ
โดย
อืม อยู่กันสามคนนี่ว่าตอนนี้นะ
โดย
อันทั้งพ่อเด็กน้อยได้ไปใช้ใช่นี่
จักเพิ่นไปทางใดบ่เห็นหน้าเห็นตา
จักมื้อแล้วบ่ได้อยู่ร่วมกันนี่นะ
ว่าจักมื้อบ่ก็ตั้งแต่ แล้ว ดอกมา
อ่าไปตัวเรื่องเจิงเจยไปเลย
โดย
สาเหตุหยังนี่คือแบบว่าไปแบบนี้นี่นะขออนุญาตถามได้ไหม เป็นจั่งใดเกาะ
สาเหตุหยังบ่ก็มีปากเสียงกันก็มีกันตลอดเรื่อยมานั่นแหละ แต่ก่อนหน้านี้ก็บ่ได้ไป
อื ม โดยบัดนี้เนี่ยคลอดลูกก็บ่ได้มาเดี่ยวแลได้บ่
โดย
อืมโดยคือว่าอีหล่านี่บ่อันตอนคลอดลูกนี่ก็
โดย
อันว่าโซมแม่แล้วไผตัดสายหงสายแห่นี่
ตัดใส่แห่และเอื้อยเฮือนนั้น เอิ้นให้เขาเจ้ามาตัด
อืม
พอตกลูก
โดย
ตกน้องเพิ่นออกมาแบบมันคันบ่ตัดมันก็ต้องคาสายแห่อยู่แม่นแล้วบ่
อืมแต่ว่าทางอีหล่านี่เฮ็ดอิแนวใดซะตอนอันมื้ออันน่ะแม่อันเจ็บท้องนี่นะ
เพิ่น เพิ่นก็ช่วยช่วยอันนี้หัวเข่าเพิ่นเท้าหลัง
อ๋อ
เท้าหลังแม่ของแม่เจ็บ
ตอนนั้นคือยังบ่มีไผมาใกล้เลยบ่
มีน้องโมกับพี่นางของเพิ่น
อืมสี่คน
โดย
สามคนสี่คนเนาะ
สามคนสี่คนก็
อืม
หาทั้งน้องเฮือนนี้เพิ่นมาลิ้นนำเพิ่นเป็นหมู่กับ
โดยโดย
น้องน้ำหวาน
อืมอาๆๆคือเป็นจั่งใดล่ะคือใจกล้าแท้มื้อนั้นน่ะฮะ
ก็บ่ค่อยกล้าปานใดจ้ะสงสารแม่เพิ่นบ่มีไผ
จำเป็นบ่ลูก
โดย
อื
เพิ่นบอกเพิ่นว่า
ม จำเป็นแรงเนาะก็เลยได้
แม่เพิ่นว่าเจ็บแอวจ้ะก็เลยเอิ้นให้มาช่วย
อ่า อืมโดย
พี่นางของน้องโมเพิ่นได้แนะนำตัวว่า นางว่าเจ้ามาช่วยแม่เจ้าแหน่
โดย
ข้อยบ่เป็นได
อื
แต่เพิ่นก็มาเพิ่นก็มานั่งนี้น้องโมน่ะอยู่หม้องนั้น
ม โดย
เพิ่นก็บ่เป็นเพิ่นก็
อื ม
คนคันไทยคันทจารพู้นเด้พี่นางของน้องโม
โดย
เพิ่นก็มานอนค้างคืนก็ได้เพิ่นนั่นแหละ
อืม โดยอันนี้คือคืนที่สองบ่คือคืนที่สาม
คืนที่สาม
คืนที่สามผู้ชายเนาะ
โดย
อืมตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วบ่นี่
ว่าผู้ตั้งก็ตั้งแหล้วหากบ่แม่นพวกเอื้อยเอง
อืม
พวกทีมงานอันคาวาต้า
โดยเพิ่นตั้งให้ชื่อว่าแนวใด
บ่แซ่น ชื่อว่าท้าวมังกรว่าซั้น
มังกร
โดย
อืมอือๆๆ
เพิ่นว่าเออปีนี้ปีมังกรเนาะว่ะ
โดย
ยังไม่มีชื่อบ่น้องเพิ่นนี่ยังคือว่า
อา โดยแล้วตอนค่ำตอนคืนพากันอยู่จั่งใดในในบัดนี้น่ะ
ก็อยู่จั่งซี้แหละ
อยู่จั่งซี้เลย
โดย
อีหล่าได้หลับได้นอนอยู่บ่ลูก
นอนอยู่จ้ะ
โดย
อืมเมื่อยบ่เมื่อยบ่
เมื่อย
เมื่อย
เมื่อยเนาะ
แต่ก็นอนบัดยามน้องไห้แม่บ่น่ะก็โงลุกมาคือกันนั่นแหละ
อืม
ลุกมาใส่น้ำน้องน้ำอันนี้เพิ่น
โดยโดย อาฮะสดน้ำร้อนอยู่เนาะร้อนก็ร้อนซ้ำ
โดย
อาโถ่อ่าหม้อไฟหม้ออันน้ำร้อนนี่เจ้าบ่ละลุกสุมตอนคืนนี่
บ่ แม่เพิ่น
อื
คันเพิ่นรู้เมื่อก็เพิ่นก็อันนั้นอยู่แต่บ่สู้
ม อืมแล้วนอนอยู่ไสเจ้านอนอยู่ไสซะ
นอนอยู่บ่องน้องนี้
ห้องน้องนี่
นอนอยู่หม้องนอกนี่
โดย
อาโถ่เนาะโเอามุ้งกางเด้อนี่ค่ำเลย
โดย
กางมุ้งโลดกางมุ้งโลดนี่เพราะว่ายุงสิมากัดเด้อนี่เนาะกางเลยกางเลยอ่าเพราะว่ามันค่ำแล้วยุงมาแต่เด้เนาะอ่าโตพากันนอนนี่แล้วก็เอาผ้าอันนี้ได้ลงเนาะ
โดย
อ่าร้อนซ้ำพี่น้องเอ้ยอ่าพัดลมก็บ่มีมีก็ใช้บ่ได้เนาะ
โดย
เอากางมุ้งกางมุ้งเดี๋ยวยุงกัด
มีไฟผ้าบ่าวเอ้ย
ไฟฟ้าก็บ่มี
โดยมันยังขึ้นลูกหมอน
อืมเนาะ
กลางมันเก่าเก่าแล้วบ่าวคง <laughs> ไปปู
โดยมันก็หมุนขึ้นทั้ง
โอนก็ทั้งปอง
นั่นบ่ได้เนาะคือบ่ปูสาดก่อนซะ
เอ้อให้บ่าวนี่แล้วก่อนจังอันนั้นก็ได้บ่เป็นหยัง
อืมอืมๆเดี๋ยวบ่ได้ปูสาดเด้อ
โดย
ซั้นยุงมันสิขึ้นทางพื้นเด้นี่
เจ้าก็สินั่งยากอะเด้
อืม
อันยังมีหมอน
โดยโดยเนาะมื้อใดสิออกไผออกกรรมนี่นะ
ว่าสิอยู่นี่ก็หากันสองสามเนาะ
อา
จักอยู่จักสิฮอดห้าหรือบ่นี่แหละเบิ่งไป
อืม เพราะมันยากเนาะ
มันยากน้ำไหนแน่นะ
โดย
ไว้นะเต็มที่น้องเพิ่นยอม
อืม
แต่นี่ก็มื้อนี้ก็น้องเพิ่นไปแก่กับอ้ายของเพิ่น
โดย อืมไปแก้เอาบ่ล่ะ
กับ โดย
แก้เอาอยู่ไสน่ะ
ห้วย
อืม
เดี๋ยวเต็มหมดสองถังกับในโอ่งเราบ่เพิ่นพาไปแก่สองลกใส่หวานด้วยน้องนี่แหละ
โดยโดย โดย เมื่อยบ่อีหล่ะเมื่อยแรงบ่ตอนนี้เมื่อยแรงเนาะอ่าบ่ได้นอนบ่นอน
กลางเว้นเพิ่นน่ะบ่ได้นอนเลย
นอนก็บ่เต็มอิ่มนะเนาะ
โดย
อืมโดยโดยอ่าทางพ่อนี่ไปตั้งแต่ก่อนสิคลอดแล้วบ่มาเลย
โดย
ไปไสแหละรู้อยู่บ่ว่าไปไส
บ่รู้จัก
อื
จักไปวัดใดทางใด
ม
นำบ้านนำเมืองในใจเพราะว่าน้ำบ้านน้ำช่องคือบ่เห็น
โดย อา โดยโดย
สิเห็นอยู่ด้วยก็อยู่แต่พี่เนาะ
อื
อยู่แต่เทิงพี่
ม
บ่เห็นเขาขึ้นมาบ่เห็นเขาว่าแนวใด
โดย อ่าร้ายเครียดกันรุนแรงอยู่บ่คือเป็นจั่งใดคือจนว่าไปแบบบ่ได้ครัวหมอกรรม
บ่ได้รุนแรงนะบ่ได้จนแบบว่าลงไม้ลงมือหรอก ด้วยความเว้านี่แหละ
อืม อาๆโดย
มาก็บ่เฮ็ดบ่สร้างวัดว่าวัดตาเห็นเหมือนที่สภาพเรือนชาน
อื
เหมือนที่
ม
บ่าวเห็นนี่แหละ
โดย
มาแล้วก็นอน อยากกินลุกมากิน
อืมโดย
เมื่อยเบิ่งเมื่อยอดแล้วจะโยเชิญให้ลงเมื่อนอนเฮือนเขาเอง
อาๆอยู่เอาอยู่นำกันนี่ได้จักปีจักเดือนแล้วผู้ผัวนี่
เท่านั้นแหละ ก็สิบ่ฮอดปีอยู่ช่วงเดือนหกเดือนเจ็ดนี่นะมั้ง
อื
ก็
มโดย
ยังบ่ฮอด
แล้วก็เอาลูกเอาเต้าเลยอันลูกนี่ตั้งเอาบ่หรือว่ามันมาแบบ อ่า
ว่าตั้งเอาบ่ก็ตั้งเอาอยู่เนาะ
พาด
ก็บ่ได้คบมาหากันจนว่าฮอดผู้ใหญ่
โดย อืม
กัน บ่ได้แบบว่าดิ้นอันนั้นกัน จนได้แต่งงมแต่งงาน
โดย
ก็ว่าบ่ตั้งใจบ่ก็ตั้งใจอยู่
อืม เรื่องลูกเรื่องเต้านี่นะ แบบว่าเราตั้งถือพา
โดย โดย
อ่า ตั้งมีลูกเนาะ
โดย
อืม ย้านว่า อ่า ยังบ่ได้ตั้งเอาลูกเอาเต้า อืม โดย แต่ว่าเพิ่นมาอยู่นี่ก็บ่ได้ร้ายบ่ได้เครียดทางลูก อันว่าผู้นี้บ่
บ่ได้ร้ายกับลูกผู้นี้ ลูก
อืม
บ่แม่นลูกก็เพิ่นก็รักแพงอยู่
รักแพงอยู่เนาะ
โดย
อืม
เข้ากันอยู่กับลูกสาว
โดย อืม อา ๆ
แต่บ่ค่อยลงล็อกรอยปานใดกับแม่
อืม อา ๆ เนาะ อา เนาะ อดหลับอดนอนแหน่เดะอีหล่าบัดนี้เนาะ ต้องเอาน้อง น้องไห้ก็ต้องเอาน้องช่วยแม่
เอาตลอดแหละ
คือลำบากสุดนี่ก็ตอนคืนนี่แหละเนาะ
โดย
จักอันใดร้อนแหน่บัดนี้ป๊า
กลางคืนกลางวันบ่ว่า แต่กลางคืนกลางวันก็ดี
อืม
ร้อนน่ะ
ครับ ตอนวันสิร้อนแรงกว่านี้เนาะ
โดย
แต่ตอน ตอนไอ้คืนนี่มันก็สิมีอายเย็นมาอยู่ แต่ก็ยุงเนาะ
โดย
อา แม่นี่สินอนหม้องนี้บ่ อืม
ย้อนลงมา
บ่ได้กางมุ้งกางหยังบ่นี่
ไปฟ้าเดียวกลาง
อืม
แต่ก่อนพวกเขาบ่าวบุญบ่าวยังไปซื้อให้นี่ก็ฮอดใบครอบผู้น้อยนี่ก็
โดย อา เนาะ โอ้
มื้อนี้แหละสิได้ครอบเพิ่น
อืม นอนสอดๆอยู่พี่น้องเอ้ย เพิ่นนอนแต่โดนแล้วบ่นี่
พากันนอนวางยานี่เด้
อืม อืม ๆ ทางนั้นก็ต้มหม้อหยังซะทางนั้นน่ะ
ต้มหม้อเลยสิอาบน้ำ
หม้อ อาบน้ำ
เลยยังบ่ทันได้อาบเด้นี่
อื ม โดย โดย
นี่แหละหม้อต้มกิน
อันนี้น่ะต้มกินเนาะ
เลย
อืม โดย เอา เอาซั้นเนาะ อ้าโต เป็นตาอุกใจนำพี่น้องเอ้ยเนาะ
จักร้อนจักอ้าวกลาง
ร้อนซ้ำขนาดบ่าวบุญเข้ามาส่ำนี้ยังร้อนแรง อา
เปิด ทางนี้แล้วไว้ เปิดจักหน่อยแต่ข้างเบื้องเจ้าอยู่นี่ก็เอาลงแล้ว
โดย
เพราะว่ากลางคืนเขาก็นึ่งมาก็นอนหมู่หญิงเนาะ
แม่น
ก็
ฮัก
ก็ยังดีแต่ว่ามีเพื่อนนี่ก็มีน้องโบเขานี่ก็มีอ้ายหวายเพิ่น
อืม โดย โดย
เขาเจ้าก็นอนในตูบนั่นแหละ
อืม
นอนในตูบก็นั่นแหละก็หมู่หญิงกับลูกน้อย กับน้องน้ำหวานสิบปี ว่าบ่คิดก็คิด
สิบปี คิดแหน่เนาะคนเราเนาะ
ระแวงนี่แหละ <laughs> นอนกับน้องเพิ่นผู้หญิง
อ่า อืม ตอนอีหล่าอันน่ะ อันอยู่กับแม่เฮ็ดอันน่ะทำคลอดนี่ อีหล่าสั่นบ่เป็นจั่งใด
บ่จ้ะ
ฮะ
ปกติ
บ่ได้สั่นเลยบ่เป็นจั่งใดความรู้สึกตอนนั้นอีหล่ะ
ดีใจ
ดีใจ
โดย
อืมเฮ็ดถูกอยู่บ่เฮ็ดวิธี
ก็บ่ค่อยถูกปานใดจ้ะ
ก็บ่ค่อยถูกปานใด
แต่จำเป็นเนาะ
โดย
จำเป็นบ่มีผู้ช่วยแม่
อืม บ่ได้สั่นบ่ได้หยังบ่
บ่
อืมอืมบ่มีผู้ช่วยเนาะก็จำเป็น
แม่ก็เลือดก็บ่ค่อยหลาย
อ๋อ
แม่ของน้องโมเพิ่นจนก็ยังย้องอยู่ก็ดีเนาะมึงลาวว่า
โดย
มึงบ่มีเลือดหลายเนาะลาวว่าอยากว่าบ่มีเลยแหละมีหลังจากแห่พู้นแล้วน้องเพิ่นก็บ่เห็นมันกลางคืนเด้จ้ะ
อืม โดยโดยโดย <laughs> เอาเอาซั้นเนาะอ่าเบิ่งแยงกันสองแม่ลูกนี่ก็สามพี่น้องผู้ชายเนาะ
โดย
อ่าเกิดเกิดวันที่หยังเกาะเพิ่นเกิด
บ่จื่อคันบ่น้องโมน้องโมเพิ่นน่ะมา
มื้อนี้มื้อนี้มื้อ
มื้อที่สาม
มื้อที่สามได้ตอนเว็นตอนคืน
กลางคืน
ตอนคืน
แล้วเก้าโมงว่ะว่าซั่น
มื้อนี้ วันที่สามเนาะมื้อนี้เนาะ
โดย
วานนี้สองน่าจะเป็นวันที่หนึ่ง
ที่หนึ่งว่ะ
แม่นบ่
เจ้าเข้ามาบ่มีรถคันสีน่ะขายของโมอยู่
อาๆมื้อนั้นบ่
เออ วันนั้นแหละ ตอนแลงวันนั้นแหละ
อืม
โดย
โดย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 ฮอดมื้อนั้นเลย
โดยผมมีอาการตั้งแต่ตอนกลางคืนน่ะเด้
โดย
อาการแบบเจ็บหัวเน่าท้องน้อยนะ
การตอนนั้นเลยเนาะ
โดย
อืมอืมๆอาโอเคซั้นเนาะบ่าวบุญก็มีอันน่ะผู้ใหญ่ฝากเงินมาให้อีหล่าสองแสนกีบเด้อ
โดย
อ่ะเนาะค่ำมืดแล้วบ่าวบุญก็สิฟ้าวกลับเด้อลูกเมียก็บ่สบายคือกันเนาะหิวข้าวหิวน้ำแล้วอ่ะอีหล่า
โดย เอาลูก
โดยเนาะอ่ะมีแต่ฝากขอบคุญขอบคุณทางพ่อใจดีเพิ่นเด้อเพิ่นบ่ได้ออกชื่อเสียงเรียงนามเนาะโดยอ่ะอีหล่า
ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ขอบคุญ
ให้อยู่ดีมีแฮงนั่นแหละ อยากให้ช่วยเหลือบ่ว่าแต่ครอบครัวของที่ว่าว่าน้องก็แล้วกันเพิ่นก็คือสิใหญ่กว่าพวกน้องที่เป็นพ่อเป็นแม่พู้นแหละ
โดย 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 <laughs>
ให้อยู่ดีมีแฮงอยากให้ดูแลบ่ว่าแต่ครอบครัวของน้อง ครอบครัวของคนอื่นก็คือกัน
โดยโดยอ่า
อืมให้อายุมั่นขวัญยืน
โดยโดย
เจริญรุ่งเรือง อ่า
อืม
พวกน้องก็บ่มีความหยังหลาย
โดยโดยเอ้าสู้ๆเด้อซั้นเด้อ
โดย โดย
โดย
โดยเราก็ร้อนซ้ำเดี๋ยวนี้จนบ่ไหวแล้วนี่ <laughs> อ่าสู้ๆเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
อ่าเบิ่งแยงน้องกับแม่ดีๆเด้อ
โดย
อ่าเนาะนอนแล้วพี่น้องเอ้ยไปซะร้อนซ้ำพี่น้องเอ้ยอยู่โดนบ่ได้ร้อนแรงไปซะพี่น้องมื้อส่งไปปุ้งก่อนบัดนี้เนาะ
โดยสบายดีเด้อ
ออกมาแต่ทั้งแม่ลำบานพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าเพราะว่าซื้อที่ซื้อทางก็จนค่ำจนมืดเนาะ
โดย
มาส่งเพิ่นก่อนเมื่อยบ่เมื่อยบ่มื้อนี้
เมื่อย
เมื่อยแต่
เมื่อ เมือก็สิอาบน้ำกินข้าวสินอนเลย
<laughs> เพราะว่ามันอ่าตั้งแต่เช้าเนาะ อ่าเอามาหยุดขับรถให้ข่อยแหน่
โดยโดยครับ
เนาะไปขึ้นเลยมาขึ้นทางนี้แหละเพราะว่าหมู่คู่เมื่อเบิดแล้วเฮาก็ไปส่งเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยไปโอ้จนค่ำจนมืดเนาะ
อืม
อวยอวยอวยรถ
เบิ่งก่อนเนาะ
อ่าอวยรถกันเนาะอ่าเอ๊บเอ๊บ
บ่ได้ปุ่งอยู่นำซั่นใด
โดยเอา
อย่าลืมโทรได้บ่
ความรับผิดชอบของเจ้าได้บาดนี่เจ้าขับเนาะบ่แม่นข่อยขับเด้
คือว่าสิพามันไปส่งอยู่เรือนบ่แม่นเด้อบ่
อ่าโรงหมอ
พาไปส่ง
<laughs> โดยอันบ่าวนุ่มเมื่อก่อนน่ะบ่
แม่น
อ๋อเพิ่นเมื่อได้เด้น่ะ
เพิ่นย่างเมือ
อ่าย่างเมื่อเลย
โดย
เอาเนาะ
เพิ่นว่าเมือก่อนเฮ็ดมันค่ำแล้ว
บ่
อืมมาหานึ่งข้าวนึ่งน้ำท่าบ่
อ๋อ โดยคือว่าแล้วเนาะ
ประมาณนั้นเนาะมันค่ำแล้วเนาะ
อืมค่ำนะเพราะว่าเมื่อเฮือนเมื่อชานนะเพราะว่าเข้าของเนาะเอาง่ายบ่มีไผอยู่อื
แม่นแหละ <laughs>
มอืมอืมไปไปซะ
ต้องเบิ่งแล้วซะเนาะมาเฮ็ดทำความสะอาดท่าแล้วบัดนี้เนาะแต่ละมื้อก็
โดยโดย โอ้ต้องมา
ต้องมาดินใหม่พี่เด้อ
ตัด ต้นมงต้นไม้แล้วบาดนี้
อ่าเก็บปอกๆแป๊กๆนำมัน
โดย
อ่า
แหละถางหญ้าถางยุงไปหั้นแหละ
เพราะว่าก่อนเฮาสิย้ายมานี่ต้องตัดต้นไม้ก่อน
ว่าเป็น
แม่น
เพราะว่าเป็นไปได้นะความคิดของข้อยนะอยากให้มาเกิดลูกอยู่พี่ได้
มันก็
แม่น
มันมันก็แม่นจึงว่าอยากให้ฟ้าวบุญบ่าวนุ่มเพิ่นนี่ฟ้าวเฮ็ดหั้นนะเนาะ
ก็ต้องมาพี่อยู่แล้ว อืม
โดย
เพื่อทั้งมื้อหน้ามื้อในพอได้อาศัยน้ำน้องหมู่นี่แหละ
โดยโดย
ไปขอน้ำน้องหมู่เพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่พุ่นมันไกลหมู่อีกเด้
<laughs> โดยเอาเนาะ
อืม
มีแต่คอยเฮ็ดคอยสร้างไปบัดนี้
โดย
เพราะว่าอ่าเฮาได้ซื้อที่ซื้อทางแล้วเนาะ
อืม
ก็มาถางต้นไม้ต้นเชือกต้องตัดก่อนเนาะ
อืม
เพราะว่าเฮาปลูกกระตุบแล้วมันอันตราย
ต้นต้นเชือกนี่ตายแล้วจักเนาะ
ยัง
แม่นบ่
ยังอยู่ใบมันหลอดเนาะเอาเอาเดี๋ยวฮอดเฮือนฮอดซานก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะไปเนาะ
ค่อยๆเด้อ
ค่อยๆค่อยๆโดยเอาลำลาเด้อเด้อฉันเด้อ
โดยสบายดีเด้อ
โดยโดยโดย โดยเอาเนาะ
ขอยาง <laughs>
ขอบอกขอบใจเด้ออ้าย
โดย
โอ้ยเอาๆ
<laughs> ดีมุกดีใจน้ำ
โดย
เนาะ
ๆดีใจนะนอนหลับนอนหลับฝันดีแล้วมาแลงนี่ยิ้มเปื่อยๆแล้วมื้อนี้
โดย
โดย <laughs> เอา
<laughs> เอาๆๆพี่น้องเอ้ย
ระมัดระวังเด้อ
โอ้ย
อ่าไป
อ้าวคุบ
ฮะกุ๊บไผนี่น่ะ
บ่ฮู้
เห็นบ่เสียงถือนะมื้อนี้น่ะ
ของไผ กุ๊บปะเชียงบ่
บ่เสียง
อืม
แม่นบ่เอาเอาไว้รถนะซะเนาะจักของไผเอาสำหรับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ล่ำลาก่อนเด้อพี่น้องเนาะอ่าเข้าไปหาทั้งแม่น้องน้ำหวานแล้วก็มาส่งทั้งน้องต้าเลยพี่น้องเนาะจนค่ำจนมืดเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ล่ำลาแล้วขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเอ้ยพบเจอกันคลิปหน้าคือเก่าคือเดิมสำหรับวันนี้ไปก่อนพี่น้องสบายดี